สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาไปดูภายในของเจ้า Hilux Revo ตัวใหม่นะครับและนี่คือกุญแจของ ตัว 2.4 High นะครับตัวท็อปของเครื่องยนต์ 2.4 นั่นเองนะครับนี่ครับเป็นกุญแจ Smart Key นะครับมีมา 2 ดอกนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ ยังอยู่ในห่ออยู่นะฮะ เอาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับเป็น ปุ่มกดนะครับ Push Start เนี่ยถ้าเรากด 1 ครั้งนะครับโดยที่ไม่เหยียบเบรกนะครับ เครื่องเสียงก็จะติดขึ้นมานะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็ไฟจะติดหมดเลยครับ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถเนี่ยจะทำงานหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกเครื่องเสียงหน้าปัดหน้าจอหรือว่า ปุ่มอะไรเนี่ยก็กดได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันทำงาน full เต็มแล้วนะครับ ยกเว้นคอมเพรสเซอร์ของแอร์นะครับต้องสตาร์ทเครื่องนะครับตรงนี้เป็นแอร์แบบ Dual นะฮะ Dual แบบ 2 แยก 2 ฝั่งนะครับ 2 โซนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับพัดลมนะครับพัดลมแอร์นะครับ จะเบาจะแรงก็ปรับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่ม auto นะครับ เนี่ยเวลาเราเซตอุณหภูมิเนี่ยเราเซต auto ไว้ก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็น ไล่ฝ้านะครับไล่ฝ้าด้านหลังนะครับเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย เราก็กดเลือกตรงนี้นะครับกดเลือกตรงนี้ การไล่ฝ้าข้างหน้ากระจกบานหน้านะครับมันก็จะปล่อยลมแอร์นะครับขึ้นมาตรงที่กระจกนะครับกดตรงนี้นะครับ ก็เลือกไปครับมันก็มีโหมดให้เลือกนะครับจะให้เป่าเท้าเป่าหน้าหรือว่าเป่า ด้านหน้ากระจกด้วยนะครับ นี่คือการปรับ อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับส่วนนี้ก็หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็แบบหุ้มหนัง ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ ที่วางแขนตรงกลางนะครับเป็นเบาะกล่องก็หุ้มหนังมาด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้มีไฟหน้าแบบออโต้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ หน้าจอเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวเซตเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ การกดเซตตั้งค่าก็เป็นปุ่มที่พวงมาลัยแบบทางด้านขวานะครับไปที่ language นะครับแล้วก็เลือกไปที่ภาษาไทยนะครับหรือใครจะถนัดภาษาโปรตุเกสหรือว่าภาษาสเปนก็สามารถเลือกได้นะครับ มีให้เลือก กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ปุ่มควบคุมทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับควบคุมนะครับหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถดูค่าต่างๆของตัวรถได้ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะว่าเวลาเราเปิดประตูอะไรออกมาเนี่ยฮะ มันก็จะแจ้งเตือนว่าประตูฝั่งไหนที่ปิดไม่สนิทนะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มเปิด ระบบนะฮะนี่เป็น กล้องรอบคันนะครับที่เป็นกราฟิกนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นกราฟิกให้ดูว่าตัวรถเนี่ยจอดอยู่ในส่วนไหนมันก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับคำนวณจากกล้องที่อยู่ด้านกระจกมองข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ มารวมกันนะครับ ตรงนี้ปุ่มเปิดปิด BSM นะครับ Blind Spot Monitor ตรงกระจกมองข้างนะครับเนี่ยฮะเห็นไฟสีส้มๆไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับซูมเข้าไปดูนะครับเวลาเราเปิดปิดนะครับ เวลามีรถมาที่มุมอับนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟสีส้มๆนะครับ เตือนที่กระจกมองข้างทั้งสองข้างนะครับ มาทางซ้ายก็เตือนทางด้านซ้ายนะครับ มาทางด้านขวาก็เตือนทางด้านขวา ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานของ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะครับ นี่ Cruise Control นะครับ ก็สามารถปุ่มกดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเปิดปิดให้ดูอีกที ตรงหน้าจอนี้เป็นระบบ Touch Screen นะฮะสามารถตั้งค่าภาษามาลายูภาษาอะไรก็ต่างๆ ได้หมดนะครับ ตรงนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับ มีโหมดให้ปรับแล้วก็ตรงนี้มีแอปเชื่อมต่อแอปมา Smart Device Link นะครับ แล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay นะ ถ้าใครใช้ iPhone อยู่เสียบ สายชาร์จนะครับ สายโทรศัพท์เข้าไปก็จะหน้าจอก็กลายเป็นหน้าจอของ Apple ทันทีนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเลือกสถานีนะครับ นี่ กดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะกดตรงที่หน้าจอก็ได้เลือกสถานีนะครับ ก็สามารถเลือกโหมด การ ฟังก์ชันนะครับต่างๆของเครื่องเสียงได้ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้ากดค้างๆไว้ก็จะเป็นการมิวเสียงไว้นะครับ ตรงนี้ครับถ้าเสียบ USB หรือว่าเล่นเพลงจาก USB หรือไฟล์ MP3 ต่างๆ ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับ นี่ปุ่มเปิดปิดการทำงานของ traction control นะครับ ไฟสถานะนะครับ ถุงลมฝั่งคนซ้อนด้านข้างนะครับ เฉพาะฝั่ง คนซ้อนคนซ้อนว่ะฝั่งคนนั่งข้างๆคนขับอะฮะเดี๋ยวก็มีคนมาแซวอีกว่าผมบอกคนซ้อนไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝั่งคนนั่งข้างๆแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ ฝั่งคนขับเนี่ยครับเบาะหนังแบบปรับ ได้ 6 ทิศทางนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็เอนข้างหลังนะครับ ปรับตรงนี้นะฮะ ส่วนฝั่ง ผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ จะเป็นแบบอัตโนมือนะฮะก็ใช้มือปรับนี่ ลองเปิดปิดดูนะฮะ ปุ่มนี้ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่เหยียบ เบรกนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่ติดนะครับ ถ้ากดครั้งหนึ่งเครื่องเสียงทำงาน ถ้ากด 2 ครั้งระบบไฟต่างๆ ก็จะทำงานหมดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนี่ปึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูหน้าจอตรงนี้อีกทีนะครับ ตอนที่เปิดออกมาเนี่ยสวยนะครับ มีสัญลักษณ์รถ Hilux Revo ขึ้นมานะฮะ นี่ครับนี่มีกราฟิกให้ดูด้วยครับว่าตรงกับรุ่นรถที่เราใช้งานอยู่นะครับ นี่แหละครับ โดยรวมของภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo รุ่นปรับปรุง เรียกว่ารุ่นปรับปรุงดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ถ้ารถมันมาเยอะๆ เดี๋ยวผมจะลงรีวิวให้รัวๆเลยครับ เพราะตอนนี้ที่ทั้งโชว์รูมเรามีคันเดียวนะฮะ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ